โอ้สวัสดีครับ ก็กลับมาหลอนๆกับผมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ Sir Uric ฮะ ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะผ่านด้วยดีหรือเปล่านะฮะ วันนี้ทำไมไม่อยู่วะรอบเนี้ย โอ้เสียงไม่โหยหวนมากเลยเบาเสียงนิดนึง หลอนหลอนหลอน ต้อง อุ้ยเฮ้ยอะไรวะ นี่ทำไมประตูมันปิดเองได้วะ ผมเปิดมากี่รอบมาเปิดมากี่รอบมันก็ไม่เหมือนเดิมทุกทีอะ มีประตูเปิดกับประตูปิดครับ นี่มันน่าจะเป็นลิฟต์นะฮะ ลิฟต์เหรอ ผมขึ้นลิฟต์เลยดีกว่า ลิฟต์ปะวะ โอ้ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยฮะ มันมีแก๊สพิษด้วย นี่คงโดนไม่ได้อะผมว่าโดนไม่ได้โดนคงตายอะ โอ้ ต้องหาของก่อนนะว่ามีอะไรให้เราหรือเปล่า เสียงหาอะไรไม่รู้เออเออเออ เออ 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 เร็วเร็วเร็วเหนื่อยอีกเหนื่อยอ้าว เออ เชี่ยตกใจหมด โอ้ สุดยอดว่ะ สุดยอดจริงๆกลับมาที่เดิมอีก ไปไม่ถึงไหนเลย อยู่อ่ะรอบนี้ ไปละไปละ อะไร ไม่กลัวแล้ว เปิดปิดอยู่นั่นแหละ เปลี่ยนทางไปดีกว่า เสียงปืนยิงกันสนั่นหวั่นไหวนะฮะ หวังว่าคงไม่มีอะไรนะ นี่ผมเคยเจอมันอยู่ตรงนี้ เคยเจอมันอยู่ตรงนี้ ไม่มีฮะ รอบนี้ไม่มี ไม่มี ไม่มี เสียงปืนสนั่นหวั่นไหวอยู่ใกล้ๆแล้วฮะ
I think the shortest way out is through the southeast wing.
เฮ้ยเจอคนด้วย
Follow me.
Did you hear that? I hope it wasn't.
เฮ้ย เฮ้ย ตายแล้ว อะไรฆ่าวะ เฮ้ย เย็ดเข้ ไม่เห็นหรอกปะวะ เฮ้ย อยู่ ปิดแม่งเลย ปิด <laughs> ทำอะไรกูไม่ได้แล้ว หาของดีกว่า มันเปิดปะวะ มันเปิดได้เปิด อยู่ไหม ไปแล้วเหรอ ไม่อยู่แล้วฮะ แต่ผมคงไม่ลงไปอ่ะ มีอะไรสักอย่าง เหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างที่รั่วๆอยู่ อ๋อ คือ ประตูปิด ต้องได้หน้ากากมาเมื่อกี้ ใส่หน้ากากก่อนนะ เอ๊ะ แล้วมันรออยู่ในนั้นแล้วจะรอดได้ไงวะเนี่ย ไอ้ตัวดำเนี่ยอย่าเข้าไปเหยียบนะฮะ มัน ว่ามันดูดเราไปต่างมิติอะ ของไม่มีอะ มันไม่รู้จะไปไหนเลยตอนเนี้ย คือ เลิกกลัวไปเลยอ่ะ คือแบบ ไปไม่ถึงไหนเลยผม รู้มันหยุดแถวนี้เปล่า เสียงหาอะไรก็ไม่รู้ อะไรอีกอะ ยังไม่ทันกดเลย โอ้ โอ้ ถ้าประตูไม่เปิดนะแม่มันรออยู่นะ เสียงอะไรวะ มันว้าวอุ้ย เหี้ยเอ้ย ผมเฮ้ยข้างหน้ามันอยู่ในกล้องนะฮะมันอยู่ในกล้อง มันอยู่ในกล้องข้างหน้าห้องไหนวะ มันอยู่ในกล้อง มันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว มันอยู่ในห้องนั้นมันหายไปแล้ว มันอยู่ไหม มันไม่อยู่แล้วแต่เราไม่มีไอ้ หน้ากาก เราไม่มีหน้ากาก เราไปไม่ได้อยู่ดี เราต้องไปหาหน้ากากก่อน ไม่รู้หาจากไหนเลยทีนี้ เฮ้ย อะไรอ่ะ ประตูมิติเหรอ อะไรอย่าลุกมานะมึง ดำอย่าเข้าไปนะฮะมันเป็นช่องวาร์ปอ่ะ อุ้ยโอ้ แล้วจะให้ทำยังไงเนี่ยถึงจะผ่านไปได้ จะผ่านไปได้ไหมชาตินี้ โอ้พระเจ้า เสียงโหยหวนชิบเป้งเลย ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะ เอ้ยโอ้ เอาใหม่เอาใหม่ไม่ยอมแพ้ ตัวนี้ไปฝั่งนี้ฮะ ประตูเปิดอยู่นี่หว่า ประตูเปิดอยู่ไม่โคตรหลอนเลยเว้ย ประตูเปิดประตูเปิดกูไม่ไปอ่ะไปประตูปิด กลัว บังคับบังคับ
What the hell?
โอ้เจอคนด้วย
Oh, it's just somebody.
เออ เฮ้ย อะไร มาจากไหนอะ เอาทางตัน หลบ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  มาทางไหนวะเมื่อกี้ เหมือนกันไปหมดเลยอะ ใครยิงอะไรตรงไหนวะ ยิงไม่ก็ไม่ตาย ปืนที่คุยมา ยิงตัวเองตายไม่ใช่ยิงมันนะ อย่ามาดักกูอีกนะเว้ย อ๋อมาห้องนี้ละ
I think the shortest way out is through the southeast wing.
ห้องนี้ละ รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
Follow me.
Did you hear that?
เก็บเลยเก็บเลย
I hope it wasn't
เก็บเลย ปิดประตูปิดประตูมันอยู่นี่แหละ ไม่อยู่แล้ววะ เก็บแบตเตอรี่ก่อน รู้แต่ว่าตายอ่ะข้างล่าง แต่ตัวนั้นไม่รู้อยู่ไหนช่างมัน อ้าว แล้วมัน ไม่ใช่ห้อง มันทำไม ไม่กลายเป็นห้องอ่ะ อะไรวะ ทำไมไม่เป็นห้องที่ เชื้อเพลิงไอ แก๊สรั่ว เป็นห้องอะไรเนี่ย ทิ้งได้ไหมเนี่ย หน้ากากวิทยุเหรอ แบตเตอรี่แบตเตอรี่ บัตรผมได้บัตรการมาแล้ว ได้บัตรการมาแล้วต้องมีประตูไหนที่เรายัง เปิดไม่ได้ เปิดนะฮะ ห้องทดลองหาอะไรไม่รู้ กลับทางเดิมก่อน ไปห้องที่ยังไม่เคยไป หวังว่าคงมีห้องที่ รอเราอยู่นะฮะ เจอแล้วเจอแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ ใช่เหรอ ยังไงวะ เออได้ด้วยเว้ย เออ ได้ด้วยเว้ย เจอห้องอะไรอะ ห้องอะไร ไม่มีอะไรเลยนะ การ์ด โอ้ย แล้วมาอย่างเงี้ยจะให้ผ่านไปได้ไงวะเนี่ย โอ้ย ใจจะวายตาย ดูว่าลิฟต์ขึ้นไม่ได้นะฮะ แล้วก็ลิฟต์อีกแล้วเดี๋ยวมันลิฟต์คนละตัววะ รู้สึกว่าลิฟต์จะขึ้นไม่ได้นะ ห้องมันแบบเปิดประตูมาแล้วมันมีรูปแบบห้องที่หลากหลายฮะ เราต้องเล่นได้หลายรอบแล้วก็จำรูปแบบห้องให้ได้ทั้งหมด ต้องจำตัวที่ นั้นอยู่ให้ได้ทั้งหมดเลย มันจะเอาอะไรมาเซอร์ไพรส์อะไรอยู่เนี่ย เลือดเหรอ ประตูเปิดอยู่ ประตูเปิดอีกแล้ว ประตูเปิดไม่ แสดงว่ามีอะไรผ่านไปฮะ มีเลือดมีประตูเปิด ไม่เข้ามาเลย มันอยู่ในห้องนั้นว่ะ เห็นในทีวีไหมฮะ เราไปไม่ได้ดีเพราะว่า มันมี ก๊าซพิษนะฮะ ก๊าซรั่วอยู่เราไปไม่ได้ วิ่งแม่งเลย ประตูไหนยังไม่ไป ประตูแดงแล้ว ประตูแดงแล้ว ประตูนี้เข้าที่ไรไม่โดนฆ่าทุกทีเลย อุ้ยมาละ มาแล้วมาแล้ว ไม่ไปอ่ะ มันมีกี่ตัวแน่วะเนี่ย เอ้ยมันบังคับให้เราขึ้นลิฟต์เหรอวะ ไม่อยากขึ้นลิฟต์เลยอะ ขึ้นไปก็เจอตัวนั้นอีกเดี๋ยวตายอีกเนี่ย เออ ห้องนี้ไม่ตายว่ะ แต่มันจะมีตัวไอ้ตัวกิ้งก่านะจะหนีทันไหมวะเนี่ย เฮ้ย มันอาจจะไม่อยู่ก็ได้นะมันอาจจะไม่อยู่ก็ได้ ไปดูก่อนนะ มืดว่ะ อุ้ยอยู่ แล้วมึงจะให้กูไปไหนวะเนี่ย ทางนี้ก็ไม่ได้ ทางนี้ก็ทางเดิม ทางนี้ก็ไม่ได้ทางนี้ก็ดักอยู่ มันอาจจะไปแล้วก็ได้นะ มันไปได้ยังวะ มันอาจจะไปแล้วก็ได้ มันอาจจะไปแล้วนะ เออมันยังไม่ไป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  สรุปว่ารอบนี้ ต้อง สละชีพหรือว่ายังไง ไม่มีอะไรเลย บัตรเบิกไม่มีอุ้ยเปิดได้ว่ะ อู้ เลือด สรุปว่ากูต้องไปประตูนี้ใช่ไหมขึ้นลิฟต์นี้ใช่ไหม พังอ่ะ ไปไหนวะเนี่ย หาห้องใหม่อะอาจจะมีห้องที่ปลดล็อกแล้วก็ได้ มันไม่อยู่ละ มันอยู่ห้องโน้น มันไม่อยู่อะ มันไม่อยู่ก็จริงนะ แต่เราจะเข้าไปได้ไงในเมื่อ เสียงอะไรวะ เสียงขี้อะไร อยู่ไหม เอาชั่ว มีภาพหาอะไรโผล่มาอีกตกใจหมด เหี้ย มันไปไม่ได้ดี มันมีแก๊สพิษ มันมีแก๊สพิษนะฮะ มันไปไม่ได้ มันต้องไปหา หน้ากากก่อน ไม่อยากวิ่งเลยกลัว วิ่งกลัวไปเจออะไรตรงหน้าไม่ ติดใจอยู่ห้องนี้ห้องเดียวนี่แหละ ไปยังไม่รู้ เฮ้ยแม่เปิดเองอะ ผมว่ามันอยู่ในนั้นแน่เลยอะ มันไม่ยอมไปวะ อุ้ยมาแล้วมาแล้ว ไม่ยอมไปวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ มันไปได้ยังวะ น่าจะไปแล้วล่ะ อุ๊ยไปแล้วครับไปแล้ว คงไปไกลแล้วมั้ง โอ้ โอ้ สรุปว่า มันไม่ยอมให้เราไปไหนนะฮะ คือ จุดประสงค์ของมันจริงเนี่ยคงไม่ใช่ให้เราจบมาฮะคงให้เราหัวใจวายตายครับ ผมก็ ไม่ไหวแล้วอะแบบ คือ หัวใจมันเต้นเร็วผิดจังหวะ มากๆนะแล้วก็ สุดๆนะ แบบขอกลับไปแบบนั่งทำใจก่อนนะฮะเล่นเกมแบบ น่ารักน่ารักก่อนนะฮะค่อยกลับมา ลุยกันใหม่ฮะ สำหรับเกมนี้นะฮะ มันไม่ง่ายอ่ะมันแบบ มันไม่เปิดโอกาสให้เราได้ทำอะไรเลยอ่ะ หรือผมยังเล่นไม่เป็นก็ไม่ค่อยเข้าใจไงแต่มันยากมากนะฮะ ไอ้สำหรับ เกมหลอนเนี่ยถ้ามีก็จะหาลองมาเล่นดู แต่สำหรับเกมนี้ผมขอเบรกไว้ก่อนแล้วกันเอาให้อารมณ์แบบ ลื่นๆก่อนนะค่อยมาลองเล่นใหม่แบบตอนนี้บีบหัวใจมากมายนะฮะยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะทุกการรับชมนะฮะก็ขอบคุณมากๆนะครับทุกการติดตามแล้วก็สำหรับวันนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากๆฮะ